ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคนนะคะ วันนี้ครูแหม่มมาสอนบทที่ สิบ ค่ะ จำนวนนับ ยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย นะคะ อ่า เรามาดูในเล่มแบบฝึกหัดที่ สิบ นะคะ สิบจุดหนึ่ง การนับทีละ สิบ อ่า ข้อหนึ่ง วงล้อมรอบตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ ให้สอดคล้องกับภาพที่คุณครูให้มา ซึ่ง แต่ละกลุ่มนะคะ ก็จะมีอยู่ สิบ คนนะคะ อ่ะ ลองลองนับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ทีนี้เวลานับนะคะ ก็นับเพิ่มครั้งละ สิบ เนาะ อ่ะ อันนี้เป็น หนึ่ง สิบ สอง สิบ นะคะ สอง สิบ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ยี่สิบ นะคะ อ่ะ เราก็วงกลมคำว่า สอง สิบ ไป เข้าต่อไปค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ อ่ะ วงกลม แปดสิบ นะคะ ต่อไปค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ วงกลม สามสิบ ค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ อ่ะ ก็วงกลม เจ็ดสิบ ต่อไปนะคะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ อ่ะ ก็วงกลม สี่สิบ ทีนี้มาดูนะคะ ให้โยงเส้นจับคู่นะคะ รูปภาพนะคะ กับคำแสดงจำนวนให้ถูกต้องเนาะ อ่ะ ภาพนี้นะคะ นับพร้อมกันค่ะ สิบ ยี่สิบ นะคะ ก็โยงไปหาคำว่า ยี่สิบ อ่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ อ่ะ เราไปหาคำว่า สี่สิบ มีไหมคะ ไม่มี แต่ว่าด้านล่างนะคะ กำหนดเป็นจำนวนมาให้เหมือนกันเลย สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ นะคะ อ่ะ ก็โยงลงมานะคะ ต่อไปค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ นะคะ อ่ะ โยงขึ้นไปหาคำว่า หกสิบ ต่อไปค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ อ่ะ โยงไปหาคำว่า เก้าสิบ ค่ะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ น้องเอิญมีเหรียญกองละ สิบ เหรียญดังนี้ อ่ะ เรามาพร้อมกันนะคะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องเอิญมีเหรียญทั้งหมด กี่สิบเหรียญนะคะ ก็คือ ห้าสิบ เหรียญนะคะ เติมเลขห้าลงไป อ่ะ ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดที่ สิบจุดสอง ค่ะ จำนวนนับ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ นะคะ โดยให้นักเรียนเนี่ยโยงเส้นจับคู่นะคะ ภาพแสดงจำนวนนะคะ กับตัวเลขแสดงจำ เอ่อ กับคำนะคะ แล้วก็ตัวเลขแสดงจำนวนเนาะ เอามาดูภาพแรกค่ะ สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อ่า ก็คือ ยี่สิบ กับอีกสองนะคะ ก็โยงไปหาคำว่า ยี่สิบ กับสอง ต่อไปค่ะ สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม อ่า โยงไปหาค่ะ ยี่สิบสาม ต่อไปนะคะ สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็คือ ยี่สิบเจ็ด อ่า โยงมาหาเลขท้าย ยี่สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็เป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ อ่า ก็จะคู่กับแท่งแสดงจำนวนเนาะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ อ่ะ ก็โยงให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะ เขียนตัวเลขและตัวหนังสือแสดงจำนวนนะคะ อ่ะ เรามานับพร้อมกัน สิบ ยี่สิบ อ่ะ สำหรับตารางนี้มีเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ยี่สิบ กับอีกแปดก็กลายเป็น ยี่สิบแปด นะคะ บรรทัดแรกเป็นตัวเลขฮินดูอาหรับิก บรรทัดที่สองคือตัวเลขไทย และสุดท้ายก็คือตัวหนังสือนะคะ เขียนให้ถูกต้องนะคะเด็กๆนะคะ ยี่สิบแปด อ่ะ ต่อไปค่ะ สิบ ยี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รวมเป็น ยี่สิบ ห้า เป็น ยี่สิบห้า อ่า ตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือ ต่อไปค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ อ่า ตัวนี้ก็คือ สามสิบ ต่อมาค่ะ ข้อสามนะคะ ระบายสีรูปตามจำนวนที่กำหนดนะคะ อ่า ข้อแรกกำหนดให้เด็กๆเท่าไหร่คะ ยี่สิบสอง อ่า ตอนแรกเนี่ยตรงนี้ยังไม่ระบายสีนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็น เป็นคำตอบเลยนะคะ อ่า นักเรียนก็ระบายแถวแรกจะเป็นสิบ แถวที่สองก็เป็นสิบ สองแถวแรกเนี่ยระบายให้เต็มเลยแล้วก็มาระบายอีกสองอันนะคะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบสอง ต่อไปค่ะ ยี่สิบแปด เหมือนเดิมเลย ระบายแถวที่หนึ่งกับแถวที่สองให้เต็มเลย แล้วก็มาระบายลูกไก่อีกแปดตัวนะคะ ต่อไปค่ะ ยี่สิบห้า อ่า ระบายสองแถวแรกให้เต็ม แล้วก็มาระบายแอปเปิลอีกห้าอัน ห้าลูกนะคะ ต่อไปค่ะ ยี่สิบเก้า นะคะ ก็สองแถวแรกระบายให้เต็มเลย แล้วก็มาระบายน้องปลาอีกเก้าตัวนะคะ ก็จะกลายเป็น ยี่สิบเก้า นะคะ เด็กๆระบายให้สวยงามเนาะ อ่า ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดที่ สิบจุดสาม นะคะ จำนวนนับ สามสิบเอ็ดถึงห้าสิบ อ่า ข้อหนึ่ง เติมตัวเลขแสดงจำนวน อ่านับพร้อมกันค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ กับอีกหนึ่ง คุณแม่ทำขนม สามสิบ กับหนึ่ง รวมกันเป็นกี่ชิ้นคะ เป็นเท่าไหร่คะ สามสิบเอ็ด นะคะ อ่ะ ต่อไป สิบ ยี่สิบ สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แม่ค้ามีอมยิ้ม สามสิบ กับเก้า นะคะ เป็นเท่าไหร่คะ เป็น สามสิบเก้า อันนะคะ ต่อไปค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่สิบ กับสาม พ่อค้ามีลูกโป่งสี่สิบกับสาม เป็นเท่าไหร่คะ สี่สิบสาม อ่า ต่อไปค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สี่สิบ กับหกนะคะ ลิงจ๋อเก็บมะพร้าวได้เท่าไหร่คะ สี่สิบหก อ่ะ ต่อไปค่ะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ ก็จะมีช่อง เอ่อ ตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทย อันนี้ไม่ยากนะคะ เด็กๆบางคนเนี่ยทำเสร็จแล้วด้วยนะคะ แต่ไม่เป็นไรเราก็มาทบทวนบทเรียนอีกครั้งหนึ่งเนาะ อ่ะ หนึ่งแท่งแสดงจำนวนก็จะมีอยู่สิบนะคะ เราก็นับไปเลย สิบ ยี่สิบ สามสิบ กับหนึ่ง ก็กลายเป็น สามสิบเอ็ด นะคะ ต่อไปค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สามสิบ กับเจ็ด กลายเป็น สามสิบเจ็ด สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่สิบ กับสาม ก็กลายเป็น สี่สิบสาม สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สี่สิบ กับเก้า กลายเป็น สี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ อ่า ได้ ห้าสิบ เขียนตัวบรรจุให้เต็มบรรทัดนะคะ ต่อไปค่ะ เขียนกากบาททับรูปตามจำนวนที่กำหนด อ่ะ เด็กๆค่อยๆอ่านนะคะ สามสิบสอง อ่ะ หนึ่งกลุ่มก็จะมี หนึ่งกองก็จะมีสิบตัวใช่ไหมคะ อ่ะ สามสิบสอง ก็กาไปเลยค่ะ กองแรก สิบ ยี่สิบ สามสิบ กับอีกกี่ตัวคะ สองตัว ต่อไปค่ะ สามสิบหก นะคะ กาไปเลยค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ แล้วก็กับอีก หกตัวนะคะ อ่ะ กาทีละตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อไปค่ะ สี่สิบ อ่ะ กาไปเลยค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ และสี่สิบ นะคะ ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดที่ สิบจุดสี่ จำนวนนับ ห้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย นะคะ ให้นักเรียนเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวน อ่ะ ตามมานับนะคะ จำนวนที่คุณครูกำหนดให้กันนะคะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หนึ่ง สอง สาม ห้าสิบ กับสาม รวมกันได้ ห้าสิบสาม นะคะ ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือ ต่อไปค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดสิบ กับสี่กลายเป็นแปดสิบสี่ อ่ะ ต่อไปค่ะ เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนนะคะ อ่ะ เรามาดูฝั่งนี้นะคะ ภาพแสดงจำนวน สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกสิบ กับห้าก็ได้หกสิบห้า อ่ะ เติมให้เรียบร้อยนะคะ ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือ ต่อไปค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ เจ็ดสิบ กับเก้ากลายเป็นเจ็ดสิบเก้า อ่ะ ต่อไปค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่ง สอง สาม เก้าสิบ กับสามกลายเป็นเก้าสิบสาม อ่ะ ต่อไปค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ กับหนึ่ง แปดสิบ กับหนึ่งกลายเป็นแปดสิบเอ็ด สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดสิบ กับแปดกลายเป็นแปดสิบแปด โอเคนะคะ วันนี้คุณครูจบที่ สิบจุดสี่ นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อในเรื่องต่อไปในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า